เอ่อนายท่านครับ มาที่นี่ทำไมครับ
ข้ามานึกถึงความหลังในอดีตที่ข้าเคยมากับคุณอาริยา ปื๊ด เดี๋ยวข้าพาเองไปด้านบน
ได้ครับนาย
รู้ไหม ข้ามาตรงนี้ เรื่องอะไร ใส่เสื้อตัวนี้
เออหูครับนายผมเห็นนายเนี่ยมาคุณในย่าทั้งกอดทั้งลูบ ทั้งจูบทั้งข้ามเลยครับ
เดี๋ยวโดนปื๊ด เองรู้ไหม ที่ตรงนี้คือไร่ชาฉุยฟงสวยงามมาก และมีนักท่องเที่ยวมากเองดูเลย นะเองเคยมาไหมปื๊ด
หูครับ แต่ว่าผมบ่เคยมาข้างเทิงครับไร่ซ่าผมมาแต่ไร่ข้าวโพดครับอยู่ข้างล่างครับ
เดี๋ยวโดนเล่นละไอ้ปื๊ด
ครับนาย
ข้ามาตรงนี้ ข้านึกถึงความหลัง ที่ข้ามากินข้าวมาเที่ยวกับคุณอาริยา เป็นรักของ นายรักครั้งแรก และที่ตรงนี้ เขาคิดเสมอว่า เขาใฝ่ฝันอยากมา เที่ยวไร่ชาฉุยฟง แต่วันนี้ มันได้รู้แล้วว่า ความรักของ นาย ตามหาคุณอาริยา มันท้อนะปื้อ แต่ข้าก็ไม่ถอย เองพร้อมที่จะเดินกับนายเปล่าวะ ที่จะตามหาคุณอาริยา
นายแน่ใจเลยครับ
แน่สิวะ ว่าข้าต้องตามเจอหาคุณอาริยาให้ได้
นายครับ ได้เวลากลับบ้านแล้วนะครับ
อีกสักพักได้ไหมปื๊ด
ผมรอไม่ไหวครับ
ข้าคิดถึงคุณอาริยา
ใช่ครับ ได้เวลาพบค่ำแล้วครับนาย นายต้องรีบกลับนะครับ
เออวะกลับ